สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์ในบทเรียนนะคะ ในหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ บทที่ 10 เรื่องนอกเมืองในกรุงนะคะ ในหัวข้ออ่านเพิ่มเติมความหมาย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกนะคะคำว่ากองกลางคำนี้หมายถึงสิ่งที่กันไว้เป็นส่วนรวมค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าเงอะงะนะคะ หมายถึงแสดงกิริยาอาการเคอะเขินไม่แนบเนียน เพราะหย่อนความชำนาญค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าทุ่มนะคะ หมายถึงวิธีนับเวลาตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึงเวลา 24 นาฬิกาค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่ามะม่วงน้ำดอกไม้นะคะคำนี้หมายถึงชื่อมะม่วงชนิดหนึ่งนะคะ ใช้กินกับข้าวเหนียวมูนค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่ามูนนะคะ หมายถึงการนำน้ำกะทิผสมน้ำตาลทราย เกลือ เคล้ากับข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วขณะกำลังร้อนๆค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่าเมาคนนะคะ หมายถึงอาการวิงเวียนอยากอาเจียน เพราะอยู่ในหมู่คนมากๆค่ะ คำต่อไปคำว่าเมารถนะคะ หมายถึงอาการวิงเวียนอยากอาเจียน เพราะโดยสารรถนั่นเองค่ะ คำต่อไปคำว่ารสชาตินะคะ หมายถึงรสนั่นเองนะคะ อย่างเช่นอาหารรสชาติแตกต่างกัน อาจจะมีรสหวาน รสเปรี้ยว รสเค็มนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่าลางเนื้อชอบลางยานะคะ หมายถึงของสิ่งเดียวกัน ถูกกับคนหนึ่งแต่ไม่ถูกกับอีกคนหนึ่งค่ะ คำต่อไปคำว่าสถานีรถไฟฟ้านะคะ หมายถึงที่พักหรือที่ทำการของรถไฟฟ้านั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าหัวแข็งนะคะ หมายถึงแข็งแรง ทนทาน ไม่ค่อยเจ็บป่วยค่ะ คำต่อไปคำว่าหิวข้าวจนตาลายนะคะ หมายถึงอาการหิวข้าวมากคล้ายจะเป็นลมค่ะ และคำสุดท้ายนะคะคำว่าหน้าซีดเป็นไก่ต้มนะคะ หมายถึงหน้าขาวซีดไม่มีเลือด เพราะเหนื่อยมากหรือหิวมากนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็นำเสนอเกี่ยวกับคำศัพท์ในบทเรียนนะคะ อ่านเพิ่มเติมความหมายเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย